ละครชีวิตรักสลับร่างก่อรักตอนที่สอง เมื่อโมรีฟื้นตื่นขึ้นมาแต่วิญญาณกลับกลายเป็นตี ทำให้ริตาอดแปลกใจกับพฤติกรรมของลูกไม่ได้แต่ก็คิดว่าสมองของลูกสาวคงจะกระทบกระเทือน แต่ริตาไม่สบายใจจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหมอเจ้าของไข้ หมอคะ ลูกดิฉัน มีอาการแปลกๆจริงๆนะคะ เขาดูห้าวๆ ดูผิดปกติจากที่เคยอะค่ะ การเกิดอุบัติเหตุทำให้มีผลกระทบต่อพฤติกรรมหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นผลจากการเกิดอุบัติเหตุแล้วสมองได้รับความกระทบกระเทือนค่ะคุณแม่ใจเย็นๆรออีกสักพักให้น้องปรับตัวก่อนนะคะ แล้วคู่กรณีล่ะคะเป็นยังไงบ้างบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า คู่กรณี อาการไม่เป็นอะไรมากค่ะหมอให้กลับบ้านตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เด็กนักเรียนที่โดนรถชนพร้อมกันอยู่อีกห้องนึงค่ะหมอให้ยานอนหลับเพิ่มเพราะบ่นปวดหัวแล้วก็นอนไม่หลับ ฟื้นแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณแม่ของน้องเขาอยู่ต่างประเทศทางโรงพยาบาลโทรแจ้งแล้วกำลังจะเดินทางมา หมอคะหมอคะ ลูกดิฉันนะคะเป็นยังไงบ้าง นายจงกลรัตน์ศิริราชนะคะ อ๋อ คุณจงกลรัตน์ปลอดภัยค่ะฟื้นแล้วแต่ตอนนี้น่าจะหลับอยู่เข้าไปเยี่ยมได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอที่ช่วยดูแลพอดิฉันทราบข่าวก็บินมาทันทีเลยค่ะ เอ๊ะ หน้าคุ้นๆคุณนวล คุณนวลหรือเปล่าคะ ฮะ ริตา ริตาจริงๆด้วย ดีใจจังที่ได้เจอกันอีก ริตาก็ดีใจค่ะที่ได้เจอกับคุณนวลอีกอย่าบอกนะคะว่าเพื่อนของโมรีที่ประสบอุบัติเหตุพร้อมกัน คือลูกคุณนวลกับพี่หนุ่ม ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะคะ มีคนโทรบอกนวลก็รีบมาเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาคุยแล้วค่ะขอนวลไปดูลูกชายก่อนนะคะแล้วค่อยคุยกัน ได้ค่ะคุณนวล ริตา มองตามหลังนวลไปด้วยความดีใจที่เด็กๆปลอดภัยหลังนงนวลแต่งงานกับหนุ่มไม่นานเธอก็พบรักกับหนุ่มต่างชาติแต่งงานและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน จากนั้นก็ไปอยู่ที่กรุงเทพเพิ่งย้ายกลับมาเชียงใหม่ไม่กี่วันนี้เอง นงนวลรีบเข้ามาหาลูกชายขณะนั้นตีตื่นขึ้นพอดี ตี ตีลูกฟื้นแล้วเหรอเจ็บไหมลูก คุณพ่อติดงานด่วนมาไม่ได้ก็เลยให้แม่มาแทน ดีขึ้นแล้วค่ะ ตีบอกขึ้นแล้วกวาดสายตามองหา แม่หนูล่ะคะ เอ๊ะลูกคนนี้ แม่กับคุณพ่อไปดูงานต่างประเทศแค่อาทิตย์เดียวถึงกลับจำไม่ได้เลยเหรอ ล้อแม่เล่นหรือเปล่าเนี่ยแม่น้อยใจนะ อะไรของคุณน้าเนี่ย <laughs> ตีหัวเราะขำๆคิดแค่ว่าอีกฝ่ายคงสติไม่ดี ว่าแต่ทำไมทางโรงพยาบาลให้คนสติไม่ดีเข้ามาในห้องเรานะ อะไรนะ ลูกว่าใครนะสติไม่ดี เปล่าค่ะเปล่าค่ะ หนูขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้พูดจาน่ารักจังเลยนะลูกแทนตัวเองว่าหนูเหมือนตอนเป็นเด็กๆเลยรู้ไหมพอขึ้นประถมตีอ่ะก็ไม่ยอมใช้คำว่าหนูกับแม่อีกเลย ตีดูงงๆเข้าห้องน้ำไปแต่พอเห็นเงาตัวเองในกระจกก็กรีดลั่น ฮะได้ตีได้ตีเหรอเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ตกใจอะไรลูกก็ตีนะสิไม่ได้เสียโฉมสักหน่อยแม่ก็ตกใจหมด ทำไมหน้าหนูทำไมหน้าหนูถึงเป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะ เอ้า คนป่วยก็แบบนี้แหละลูกก็จะซีดเซียวนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หล่อเหมือนเดิมแล้ว ตีทำหน้าเหมือนอยากจะตายทำให้คนเป็นแม่งงไม่รู้ว่าลูกชายตกอกตกใจอะไรกับหน้าตัวเองที่เธอก็เห็นว่าเหมือนเดิมไม่มีบาดแผลเลยสักนิด คุณนวลคุณนวลบอกว่าลูกชายคุณนวลเป็นยังไงบ้างนะคะ แปลกๆค่ะ พูดจาหวานๆแต่ดูตื่นๆ ตกใจหน้าตัวเองด้วยนะ นวลเองก็แปลกใจ อะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วก็แทนตัวเองว่าหนูแทนตัวเองว่าค่ะโอ๊ย นวลงงไปหมดละ เหมือนยายโมเลยค่ะเข้าห้องน้ำแล้วโวยวายลั่นจนหมอต้องจับฉีดยานอนหลับ นวลว่าคงจะเบลอจากยาค่ะไม่อย่างนั้นคงไม่เป็นแบบนี้หรอก นั่นสิคะแต่ดีใจจังที่ได้เจอคุณนวลอีก หลังย้ายครอบครัวไปกรุงเทพก็ไม่ได้เจอกันเลย ฉันก็ดีใจค่ะแล้วนี่สามีคุณล่ะคะไม่มาด้วยหรอ ไปต่างประเทศนะคะ นานๆจะกลับมาที่ประเทศไทยสักทีนึงเลยตาอยู่กับลูกแค่สองคน นวลก็เหมือนกันเลยค่ะพี่หนุ่มดีลงานต่างประเทศไปสิงคโปร์ฮ่องกงบ่อยมาก เด็กๆโตกันหมดแล้ว คิดถึงคุณป้านะคะ ท่านเสียแล้ว ใจหายมาก ใช่ค่ะ หลังจากที่คลอดตี คุณแม่ก็ดีกับฉันมาก ทั้งรักทั้งหลงหลานชายคนนี้ ท่านไม่น่าจากเราไปเร็วเลย ไม่คิดว่าลูกๆของเราจะมาเป็นเพื่อนกันตอนโตได้นะคะ อายุก็ห่างกันทั้งปี ยังได้อยู่ชั้นเดียวกัน ก็ตาตีเรียนห่วย สอบตก ก็เลยได้อยู่ชั้นเดียวกับน้องอะสิ <laughs> คุณนวลแล้วก็ถ้าเกิดตาตีไม่ได้ยิน ระวังโกรธเอานะคะ ไม่จริง ฉันต้องไม่ใช่โมรีสิ เฮ้ย อยากจะบ้าตาย ผมก็ยาวรุงรัง นมก็ใหญ่ เสียงก็เปลี่ยน โอ้ย หนักจะตายต้องแบกหน้าอกหน้าใจอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำยังไงดี ฉันไม่อยากเป็นยีโม อี เวลาฉี่ก็ยาก น่าเกลียดที่สุดเลย นี่เหรอ หนุ่มหล่อของโรงเรียน เห็นแล้วจะอ้วก เฮ้ย ไม่อยากอยู่ในร่างนี้เลยอ่ะ นายตี นายตี เอาร่างของฉันมานะ ยังกับฉันอยากอยู่ในร่างของเธอนักนี่ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราสองคนถึงได้สลับร่างกัน ฉันจะรู้ไหมล่ะ โอ๊ย ให้ฉันอยู่ในร่างผู้หญิงเนี่ยนะ ซวยตายห่า ตายละ นายอยู่ในร่างฉัน ถ้างั้น นายก็เห็นของฉันหมดอะสิ เฮ้ย โอ๊ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะเห็นของเธอหรอก ดูสิ อะไรก็ไม่รู้ ใช้งานไม่เป็นสักอย่าง เดี๋ยวนะ นายอยู่ในร่างฉัน นายใส่เสื้อในหรือเปล่า ไม่อ่ะ ร้อน อึดอัด ว้าย ไม่ได้นะ นายจะออกมาเดินโทงโทงไม่ใส่เสื้อในไม่ได้ โหย ทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ใส่ไม่เป็น ใส่ยังไงอะ โอ้ย ฉันอยากจะบ้าตาย ไปในห้องน้ำ ฉันจะสอน โมรีในร่างของตีบอก แล้วดันตัวสาวเจ้า เข้าไปในห้องน้ำ พร้อมกับบอกวิธีการใช้เสื้อชั้นในอย่างละเอียด ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับสลับร่างก่อรักตอนที่สองค่ะ เรื่องราวจะวุ่นวายไปแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะคะ